ฐาน และก็คอมพิวเตอร์ IT อะไรเงี้ยเป็นวิชาใหม่ๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับสังโยชน์10ข้อที่10ก็คืออวิชชาดับ ความไม่รู้ก็รู้นะครับ แต่สังโยชน์10ข้อที่10ที่พุทธองค์บัญญัติ ก็เกี่ยวกับวิชาที่ไม่ตาย วิชาที่เป็นอมตะ วิชาที่ออกจากสังสารวัฏออกในสามผืนนานะครับ ก็คือคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นปุถุชนวิชาอวิชชาดับ แต่ไม่ได้ละความเป็นตัวตนจากขันธ์ห้านะครับ อวิชชาดับนะครับ ก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา เวทนาก็เกิดความสุขนะครับ ว่าเราได้สำเร็จแล้ว อาชีพที่เราจะประกอบอาชีพนั้นสัมมาชีพในข้อที่5นะครับ ของมรรคที่มีองค์8นะครับ แต่ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา เกิดความยินดีนะครับ ดีใจนะครับ ว่าเราสำเร็จเราจะมีวิชาชีพแล้วเลี้ยงตนเองแล้วนะครับ เวทนาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหานะครับ ตัณหาก็มีความกำหนัด มีความยินดี มีความพอใจ มีความเพลิน มีความอยาก เมื่อเราสำเร็จแล้วเราก็มีความอยาก มีความเพลินที่ใช้ชีวิตปุถุชนต่อไปนะครับ ในช่วงอายุที่เรามีอยู่นะครับ ก็ตัณหาก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทาน ก็ยึดติดหลงติดยึดเกาะนะครับ ในความเป็นตัวตนว่าเราเป็นนายแพทย์เป็นวิศวกรนะครับ เป็นนักกฎหมาย เป็นทนายความ เป็นรัฐศาสตร์นายอำเภอปลัดอำเภอผู้ว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอุปทานนะครับ ยึดติด อุปทานก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดภพ ภพก็ฐานที่ตั้งฐานที่อยู่ในผืนนาเลว แล้วก็อยู่ในผืนนาเลวนะครับ มนุษย์ก็อยู่ในผืนนาเลวนะครับ ก็ถัดจากเปรตนะครับต่ำสุดก็คือสัตว์นรก สูงขึ้นมาจากสัตว์นรกก็คือสัตว์เดรัจฉานนะครับ สัตว์เดรัจฉานขึ้นมาก็เป็นเปรต เปรตแล้วก็เป็นมนุษย์ สูงกว่ามนุษย์ก็เทวดาชั้นกามภพนะครับ แล้วก็ยังยึดติดอยู่ในผืนนาเลวอยู่นะครับ อันนี้คือวิชาต่างๆของปุถุชนนะครับ ไม่ใช่เป็นวิชาของพุทธองค์นะครับคำสอนที่ออกจากพระโอษฐ์ของพุทธองค์โดยเฉพาะนะครับ ของพุทธองค์ก็คืออวิชชาดับวิชาเรื่องอริยสัจสี่นะครับ ของพุทธองค์ก็คือทุกข์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในสังสารวัฏนะครับ เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏตั้งอยู่และปรากฏการอื่นๆ เสื่อมเรื่อยๆก็เจ็บ เสื่อมเรื่อยๆก็แก่ เสื่อมที่สุดก็ตายนะครับ อันนี้คือมีแต่ความทุกข์นะครับ ทุกข์ก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืนนะครับ ตลอดเดือนตลอดปีนะครับ ทุกข์เกิดขึ้นก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป สุขก็เช่นเดียวกัน พุทธองค์ก็เลยบัญญัติเรื่องทุกข์นะครับ ข้อที่2ก็คือสมุทัยนะครับ เหตุเกิดทุกข์หรือกฎการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยอิทัปปัจ